สวัสดีพี่น้องทุกคน อันนี้คือห้องทำงานสาวตุ้มเด้อ ห้องส่ง <laughs> ห้องส่งสถานี อ่า YouTube สาวตุ้ม อยู่ระเบียงบ้านเนาะ ในบ้านมันร้อนไหมร้อนอย่างแรงเลยไหม อยู่บ่ได้อยู่บ่ไหวก็เลยมานั่งอยู่ระเบียงบ้าน ต้นผักชีมันแห้งล่ะ มันแห้งแล้วก็ท่าให้มันในมันขูลงมาจั่งสิเด็ดเอามาตากจั่งสิเอาไว้ท่าปลูกอีกเนาะ อันนี้สวนผักพี่สาวตุ้ม ถังข้าวเด้นี่ถังข้าวเอามาตั้งไว้ทางนอก แล้วก็ต้นผัก อ่า โหระพา อันนี้ผักหอม บัวรดเอาไว้ท่ารดน้ำล่ะ ที่นี่คือ อ่า ห้องส่ง <laughs> ซื้อดอกกล้วยไม้มาบ่ทันมีเวลาปลูก ใกล้สิม่ำมะแน่งแล้ว <laughs> เอาใส่กระบะไว้ ราวตากผ้าเนาะ ก็ตากให้มันถูกแดด อันนี้ก็ตากแดดจนว่าสิตายแล้วมันสิบ่ตายบัดใดขึ้นใบมาอีกก็เลย อือเอาไว้นี่ซะก่อน <laughs> นี่คือห้องส่งพี่สาวตุ้ม <laughs> ห้องส่งบริษัท YouTube สาวตุ้มบ้านตำแย สวนผักสวนหญ้า โทรทัศน์ละถ้อยเต็มอยู่นี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย <laughs> ระเบียง ระเบียงบ้าน ห้องส่งสุดหรู <laughs> ตาสิตนสาดบ่ทันได้เงิน YouTube จักบาทอยู่ <laughs> บ่ทันฮอดพอสิบบาทซ้ำดอก ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้พี่สาวตุ้มด้วย <laughs> สิตนสาดนะ สิตนสาดเจ้าของ นี่ล่ะเบิ่งเอา ห้องส่งสุดหรู <laughs> โอ้ย สวัสดีและขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปพี่สาวตุ้ม เอาอันนี้ลงมันแดด สวัสดีทุกคนค่ะ <laughs>